สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม ในช่อง LoongNong นะครับวันนี้เราจะมารีวิว flysheet กันครับหรือเรียก โดยบางคนก็เรียก tarp นะครับบางคนก็เรียก flysheet แล้วแต่แล้วแต่เรียกนะครับ แล้วก็ นี่ครับยี่ห้อนี้ที่ซื้อมาจาก Lazada เห็นไหมครับ สั่งจาก Lazada มา ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไร Desert Fox หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นหางหางหมาป่านะ ราคาย่อมเยาครับ ถ้าไปซื้อใน Lazada ครับจะไม่แพงพันกว่าบาท พันนิดๆตอนนี้น่าจะเหลือสักประมาณพันหนึ่งไม่เกินพันสองครับพร้อมส่งนะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับมีมีอะไร ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ผ้าใบหรือว่า flysheet ก็อยู่ในมัดแบบนี้ ผูกมาอย่างดีนะ เราส่วนข้างในก็จะมีนะครับ เจ้านี่ อันนี้ก็จะมีสมอ ที่เขาให้มาให้นะครับ อ๋อมีเชือกครับเชือก เชือกขนาดสี่มิลนะสี่มิล นี่นะครับสี่มิลแล้วก็ ตัวนี้ตัวลังเชือกนะครับ ค่อนข้างจะเป็นพลาสติกนะ เห็นไม่เห็นไม่รู้นะครับเป็นพลาสติกสามรูแบบสามรูนะครับ แต่ยังไงตัวนี้ผมเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าผมสั่งตัวที่เป็นสองรูครับเป็น มันเหมือนมันเหมือนมุมแมลงครับ อีกตัวหนึ่งเป็นเป็นโลหะนะเป็นอลูครับแต่ตัวนี้เป็นพลาสติกนะเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ก่อนที่เขาให้มานะ ให้มาสอง ทั้งหมดแปดเส้นครับ มัดละสี่เส้น แล้วก็มีสมอโอ้โห เอาเรื่องครับสมอ ครับธรรมดาครับ สมอ สมอก็น่าจะสักสี่มิลเหมือนกัน สมอแบบทั่วๆไปครับ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนนะ แต่แต่แต่ตอนรีวิวตอนนี้ก็จะใช้ของเขาไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมเปลี่ยนนะตัวนี้มันเล็กไปครับ ก็ นี่ เสา ให้มาสองต้นนะครับ เป็นท่อนประกอบนะ ก็ง่ายๆครับ สวม ดัน แล้วก็นี่แค่นี้ ก็ต่อกันสี่ท่อนนะครับ แข็งแรงอยู่นะ เห็นไหมครับ น่าจะสัก สิบหกมิลมั้ง ประมาณนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองมา หัดกางพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมจะกาง น่าจะตรงนี้นะครับ น่าจะใช้พื้นที่ บ้านตัวเองครับ เอาตรงนี้แหละ เพราะว่าทาร์ปมัน ขนาด เห็นในที่เขาเขียนมาให้นะครับสี่คูณห้าประมาณนี้ครับสี่เมตรคูณห้าเมตร ต้องใช้พื้นที่ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองตรงนี้นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ พลาสติก ไม่เท่าไหร่นะผมจะเปลี่ยนอยู่ ผมดูด้านในครับ ก็ใหญ่นะ กว้างครับกว้างมาก แล้วก็ นี่ เต็มเป็นลานบ้านผม นี่ครับยี่ห้อนี้เลย Desert Fox ที่มีโลโก้อยู่ตรงนี้ หมุดนะครับถามว่าตรงนี้ก็โอเคนะครับการเย็บ ด้านใน ก็จะ ก็ถือว่าไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนนะ จับได้ พื้นที่ นี่ผมใช้แค่ เขาให้มาห้าท่อนครับแต่ด้านหน้าผมใช้ห้านะ นี่ครับ หนึ่ง สองสามสี่แล้วก็ห้าข้างล่าง ส่วนด้านหลัง ด้านหลังผมใช้แค่สี่นะครับ สี่นี่ครับหนึ่ง สองสามสี่ สี่ท่อนนะ ให้มันมีระดับครับ ที่จริงเราใช้ห้าก็ได้ แต่ผมเห็นเขาใส่สี่แล้วมันดู ดูดีอะ โอเคนะครับ ผมขอปิด คลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน ก็อย่าลืมนะครับ ยี่ห้อนี้ เหมาะมากสำหรับ มือใหม่อย่างผมนะครับ ซึ่งราคาไม่แพง หาซื้อตาม Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ นี่เลยตัวนี้ โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ